ใครเอ่ยหนูน้อยข้างกายเจเจตริน ปัจจุบันโตเป็นสาวดีกรีนางเอกแถวหน้า เป็นสาวสวยตลอดกาลที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปี ความสวยของเธอก็ไม่เคยลดลงจริงๆ สำหรับเชียร์ฑิฆัมพร ฤทธาอภินันท์นางเอกสาวสวยมากความสามารถเจ้าของมงกุฎมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสอง คนนี้นี่เอง ปัจจุบันสาวเชียร์นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วยังมีงานพิธีกร งานผู้จัด และเป็นถึงนักธุรกิจอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่ง เติบโตอย่างมีคุณภาพจริงๆ ล่าสุดวัยเด็กของเชียร์ฑิฆัมพรกลายเป็นที่ฮือฮาอีกครั้ง กับภาพสาวน้อยถักเปียสองข้างนั่งอยู่ข้างกายนักร้องดัง เจเจตริน ใครจะคิดว่าสาวน้อยวันนั้นจะกลายเป็นดาราสาวแถวหน้าของวงการในวันนี้